คนคะตอนนี้นะคะนกพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านมะลิวรรณ์สายสามค่ะ ซึ่งเป็นโกดังศูนย์ค้าส่งขนมนะคะ เป็นขนมที่ค้าส่งในราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งขนมที่นี่นะคะมีเยอะมากนะคะ มีตั้งแต่หลักหลักหน่วยนะคะสามบาทกว่านะคะ ไปจนถึงขนมที่เป็นขนมแผงเป็นกระปุกนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะคึกคักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมที่ มีมากกว่านะคะนกคิดว่าเป็นหมื่นๆรายการเลย และขนมที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวนกจะพาทุกคนเดินชมนะคะ แล้วก็จะจะพาทัวร์ชมโกดังด้วยดูบรรยากาศในการที่เขามารับขนมมาส่งขนมด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างขนมนะคะ ปกติที่นี่ถ้าเขาจะขายเขาจะขายยกลังแบบนี้นะคะ ก็คือจะยกลังซึ่งในแต่ละลังเนี่ยจำนวนก็จะไม่เท่ากันนะคะแต่เวลาซื้อเนี่ยเราจะมาคละรสคละกลิ่นคละสีไม่ได้นะคะ หลักๆเลยคือต้องซื้อยกลัง ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่จะเอาไปส่งต่อเอาไปขายส่งนะคะ อ่า นะคะ ขนมมีเยอะมากนะคะ มีทั้งแบบขนมที่มันเป็นเบเกอรี่สดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นแบบกึ่งแห้งแบบนี้นะคะ ซึ่งราคาอันนี้นะคะ ราคาสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสามบาทกว่าๆนะคะ แต่เวลาซื้ออย่างที่บอกนะคะว่าจะต้องเอาไปยกลังแบบนี้นะคะ อ่าอันนี้เค้กกล้วยหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ แบบนี้ก็ส่งกันอยู่ประมาณสามบาทกว่าสี่บาทกว่าห้าบาทประมาณนี้นะคะ อ่าแบบนี้ก็จะเป็น ขนมปังแบบนี้ก็จะมีอายุมี วันเดือนปีผลิตนะคะ ผลิตสิบเจ็ดเดือนหกนะคะหมดยี่สิบแปดเดือนหกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นขนมที่มีอายุแบบสามวันห้าวันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แบบนี้ค่ะ จะเป็นขนมที่เป็นกระปุกพร้อมเอาไปขายเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เลยนะคะ เราจะเห็นตามพวกแบบสถานที่ท่องเที่ยวร้านขายของฝากเยอะมาก ถ้าปกติก็จะประมาณกระปุกละร้อยนะที่นกเคยไปซื้อตามสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ แต่เนี้ยถ้าถ้าถ้ามารับที่นี่นะคะ ก็ต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยแน่นอนค่ะ แต่เดี๋ยวใครสนใจก็โทรเข้ามาเช็คกับทาง ทีมพนักงานขายของทางโกดังได้นะคะอ่าเดี๋ยวกล้องแพนมาดูตรงนี้เพิ่มค่ะ ขนมมีเยอะแยะมากค่ะไส้สับปะรดอ่าอย่างนี้ก็มี โอเค หลากหลายมากนะคะ มีทั้งกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ กะหรี่ปั๊บค่ะ ใหม่ๆสดๆนะคะ ของที่นี่คือจะไม่ค้างนานเลยนะคะ เพราะว่าเวลารถเนี่ยมาส่งปุ๊บก็จะมีแบบคนที่จะมารับแล้วไปส่งต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเวลาเขาเอาขึ้นไปเนี่ยเป็นคันรถคันรถนะคะ วิ่งเหนือวิ่งใต้เมื่อกี้ไปถามแล้ว พี่เขาไปสุพรรณอ่าเดี๋ยวพาไปชมตรงนี้เขาจะมีขนมแผงแบบเป็นแผงก็มีนะคะ สำหรับร้านของชำร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเข้ามาดูสินค้าก่อนได้เยอะมากค่ะ อ่ะมีหมดเลยนะคะ พวกเป็นขนมแผงมันเป็นแผงๆไปแล้วนะคะ แต่ว่าในหนึ่งนั้นมันก็จะเป็นโหลอยู่ในแพ็คเนี้ยค่ะ เป็นโหล โอเค เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านนู้นนะคะ ที่เขากำลังเอาของขึ้นรถที่จะไปภาคใต้ภาคเหนือ เมื่อกี้ไปคุยคือพี่เขาจะไปสุพรรณ ก็ เป็นรถสิบล้อขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็คัดเอาขนมตามออเดอร์แล้วกำลังเตรียมจัดเข้าไป อันนี้จะไปที่ไหนคะพี่ ไปภาคใต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขา อ่าจัดรถยังไง
ยังไม่เต็มเลยครับ
<laughs> ต้องเอาเต็มรถเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม เที่ยวหนึ่งนี่วิ่งกี่วันนะคะพี่
วิ่งอยู่สี่วันครับพี่
วิ่งสี่วันอ่ะพี่นั่งนั่งลงนิดนึงขอสัมภาษณ์หน่อย
ใช่ครับผมวิ่งอยู่สี่วันครับ
ค่ะ เที่ยวหนึ่งวิ่งสี่วันคือมาเอาของที่ ที่นี่ที่กรุงเทพสายสามแล้วก็วิ่งล่องใต้เลยไปจังหวัดไหนบ้างคะ
ใช่ ใช่ครับ ไปชุมพรครับแล้วก็เพชรบุรีแล้วก็ขึ้นนครสวรรค์เลยครับ
มันอ้อมไปยังไงชุมพรเพชรบุรี
<laughs> ไม่ใช่ก็เพชรบุรีชุมพรแล้วก็ไปนครสวรรค์ อีกวันหนึ่งขึ้นนครสวรรค์เลย
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วมีมีร้านที่จะไปส่งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะลงตามออเดอร์เลยว่าแต่ละร้านยังไงร้านที่นู่นเขาเป็นยังไงคะเป็นค้าส่งแบบนี้ไหมหรือว่าเป็นค้าปลีก
เป็นก็ขาส่งแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่ลงทีเยอะครับพี่
อืม
ใช่
โอเค สามวันกลับมาที
ครับผมใช่ครับพี่
แล้วก็ไปอีก ค่ะโอเคค่ะกำไรดีไหมพี่
ก็พอได้อยู่ครับพี่
<laughs> โอเคค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่พี่เขามารับขนมแต่เขาต้องมีอ่าเหมือนร้านที่เขาจะเอาไปส่งแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าใครสนใจไปหาร้านที่จะเป็นลูกค้าเราแล้ววิ่งเข้ามาดูขนมหรือจะวิ่งเข้ามาดูขนมก่อนแล้วก็ค่อยไปหาร้านแบบนี้ก็ได้นะคะ